<laughs> สวัสดีทุกคน <laughs> กลับมาอีกแล้วกับช่วง มั่นเสียงให้ห้ามั่นหน้าให้ล้าน หลังจากห่างหายไปประมาณเกือบ สิบเดือนเราเล่นสามสี่เดือน ไม่ได้ร้องนานมากอ่ะ เออ คือจริงไม่มีใครขอให้ร้องหรอกแต่ว่า ทุกคนก็ต้องรู้ความหน้าด้านของเราอะเนาะว่าเราอะชอบร้องเพลงมากถึงแม้ว่าเสียงเราจะเหมือนแบบควายออกลูกผสมกับคนเหยียบหางหมา เออ วันนี้จะมาร้องเพลง อะไรวะ แพ้หัวใจตัวเองของว่านวันวานประกอบละครเพียงชายคนนี้อ่ะคือฟังมานานมากแล้วแบบเอาตรงคือโคตรชอบอ่ะ เออฟังแล้วกินใจวันนี้ก็เลยจะมาร้องให้ฟัง เปิดเลยเริ่ม inner เราต้องสำคัญ อย่าใกล้กันเลยจะได้ไหม อย่าให้ใจมากกว่านี้ อย่าให้ฉันต้องรู้สึกดี กับคนที่ไม่ควรรักกัน อย่าใช้ความดีมาต่อรอง ไม่ต้องทำดีกับฉัน ไม่อยากแพ้ความผูกพัน อย่าให้ฉันต้องรักเธอเลย ยิ่งไกลมากเท่าไร ก็ยิ่งต้องเจ็บ เพราะหัวใจมันหวั่นไหว ยิ่งจะดีมากเท่าไร ยิ่งรู้สึกผิดเท่านั้น เห็นใจกันบ้างไหม ต้องแพ้หัวใจตัวเองทุกทีที่เราอยู่ใกล้กัน ต้องแพ้แววตาคู่นั้นเพราะความอ่อนแอ ที่ฉันมี อย่ามาละลายใจฉัน ด้วยหัวใจที่แสนดี เพราะมันไม่มี วันไหนที่จะเป็นของเรา เพราะมันไม่มี ทางไหนที่เรา จะรักกันเลย Oh, yeah. อืม เอ้าจบไปแล้วเออ พอแล้วแหละแค่นี้แค่นี้แหละ เออ อย่าลืมมาดู เอ็ม วี cover กรุบๆของ Hai นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงกันอีกคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย เสียงโคตรไม่เพราะเลย